สวัสดีครับ มอเตอร์มิตซู3แรงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่สีดำแล้วนะฮะตัวนี้มือสองเก็บเงินปลายทางพังงานะครับ รอรับสินค้าได้เลย 5,800 บาทนะครับ เดี๋ยวจะลองทำการ test ก่อนการจัดส่งนะครับ เอาลองเสียบปลั๊กดู เสียงเงียบนะครับ ใช้งานได้ปกติสินค้ารับประกัน 3 เดือนนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ถอดปลั๊กเลย ดูความไหลลื่นของลูกปืนนะครับ ตอนนี้ถอดปลั๊กออกเรียบร้อย ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ จังหวัดพังงารอรับสินค้าได้เลยนะฮะ ยังไม่ยอมหยุดเลยนะ ลูกปืนใหม่กิฟเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่มีซ่อมไม่มีบิวนะฮะล้างทำความสะอาดอย่างเดียวฮะ เนี่ยดูความไหลลื่นของลูกปืนนะฮะ